มาบดให้พอหยาบนะคะ และเราก็จะเอามา ผสมรวมกัน แล้วก็เราจะใส่สารละลายเข้าไปนะคะ ในสารละลายในที่นี้ก็จะมีพิมเสนเมนทอนและก็การบูนนะคะ เราจะนำส่วนผสมทั้ง3ชนิดนี้มาละลายให้เข้ากันก่อนค่ะ คือการเอามาคนผสมกัน จนให้ละลายเป็นน้ำนะคะ จะใช้เวลาสักครู่นะคะ ตัวนี้เราจะไม่ได้ตั้งไฟเราจะผสมเลยนะคะ เมื่อสารละลายเป็นน้ำแล้ว เราก็จะเอาไปผสมกับสมุนไพรที่เราได้เตรียมไว้นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตามปกติเราจะพักไว้ก่อน แต่ว่าวันนี้เราจะพาบรรจุขวดเลยนะคะ เราจะบรรจุขวดเลยก็ได้นะคะ
น้องที่เตรียมแปลงเกษตรเชิญครับ
เดี๋ยว
น้องที่
ค่ะช่วงนี้ก็จะรอให้
เตรียมไปแปลงเกษตรเชิญ
สารละลายที่จะมาดึงความหอมจากสมุนไพรออกมาก่อนนะคะ
หาผมมา
ช่วงนี้
เขาเรียกแปลงเกษตรใครดูแลเอ่ยเข้ามาหาผมเดี๋ยวนี้เลย โอเคเชิญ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 นะครับเราจะนำสื่อมวลชนนะครับเข้าไปดูแปลงเชิญเชิญทางนี้มาหาผมเนี่ย เชิญครับ เชิญเชิญ เร็วเร็วเร็ว
ตัวนี้จะเป็น
เอามาเร็ว หนึ่งโมงแล้วเพื่อนเร็วเร็ว
ตัว พิมเสนตัวสารละลาย3ชนิดนี้จะเป็นตัว
เร็วเร็ว
ดึงความหอมของสมุนไพรให้ออกมานะคะเพราะว่าปกติสมุนไพรแห้งมันจะกลิ่นมันจะยังไม่หอมนะคะ
โอเคครับอันนี้ ครับก็เป็นขั้นตอนของการทำ ขั้นตอนการทำ ยาดมนะครับ เชิญน้องที่ดูแลการแปลงเกษตรครับลุกขึ้นมาหาผมเลยเลยนะครับจะได้นำสื่อมวลชนไป ที่แปลงนะครับ